จะเป็นสีดำ ฟูเดี๋ยวถ้าเราเอารถมาทำงานในเนี้ยมันจะฟูเนี่ย15 วันแล้วเนี่ย15 วันเนี่ย15 วันแล้ว ถ้าถ่ายออกมามันก็จะเป็นสีดำมันจะเป็นสีแบบนี้แหละเนี่ย ผุแล้วเนี่ยมันเริ่มผุแล้วเนี่ยเห็นปะปุ๋ยแล้วเนี่ยมันก็จะผุไปอย่างนี้เลยเนี่ยใช่
อ๋อ
อันนี้รถยังไม่ได้เข้ามาทำงานไงถ้าเข้ามาทำงานแล้วมันจะเห็นว่ามันไป มันดีเลยอะก็ดูเขาขายได้หมื่นเราขายได้13,000
เพราะใบมันจะเริ่มกรอบเริ่มจะใช้รถไถได้แล้วเนี่ยเราต้องดูจากการทำงานของรถนะครับ
มันจะกรอบจะยุ่ยแล้วเนี่ย
ถ้าใบแบบว่าถ้าอย่างนั้นนะถ้าไม่ย่อยเนี่ยเวลาลากล่องอะไรเนี่ยมันจะ
มันจะเป็นสีดำ
ครับคุณนะ
พอโดนรถเข้าไปมันจะผุเลย
ป่น
มันจะแตกต่างกับเขา
มันจะผุมันจะนุ่มไป
มันจะนุ่มก
ใช่ใช่ โอ้โห็
มันจะนิ่ม
ดินที่บ้านนี่
นิ่มกับเขา
กระทั่งแบบว่าตอนที่รถมาตัดนะ เขาชอบตัดเพราะว่าดินพวกมันนิ่มแล้วก็ ไม่โคลงเคงไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนไรอื่น
ก็เขาแก่ละเขาคิดว่าเราอ้อยตัวที่หนึ่ง ก็ถามว่าอ้อยตัวอะไรเราก็ไม่บอกเขา เขาบอกเขาหาว่าอ้อยเราแล้วตัวเลขเขาอ้อยเราลำใหญ่ ใช้ดีจริงๆลองใช้ดู
<laughs> ก็นี่นะครับ
ก็ม
เพราะความใหญ่ความยาวของอ้อยนี่แหละ
ันยาวมันใหญ่กว่าเขา มันต้องดูความยาวความใหญ่อ้อยแน่น
อ้อยแน่น
สวัสดีครับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกๆคนนะก็โอ้โห พี่น้องตอนนี้เนี่ยปวดหัวมากเลยเพราะอะไรเพราะว่ารัฐบาลสั่งห้ามเผาใบอ้อยโอ้โห นี่แหละครับใบอ้อยพะเนินเทินทึกเลยนะครับเยอะแยะไปหมดเอ้าแล้วจะทำยังไงล่ะครับถ้ามันเป็นลักษณะอย่างนี้หาทางไม่ออกเป็นทางตันเลยพี่น้องคั้นเราจะเอามาอัดใบอ้อยโทษทีนะครับเขาไม่รับอัดนะครับแบบนี้ <laughs> นี่แหละโอ้โห ใบอ้อยนี่นะครับที่เราใช้คนตัดนี่นะครับโดยไม่มีการเผาเนี่ยมันจะเป็นยาวๆแบบนี้เลยครับ แล้วตอนนี้ทางโรงงานก็บอกว่ารับจ้างอัดใบอ้อยโดยให้ไร่ละ100 บาทแต่โทษทีครับถ้าพี่น้องใช้มือตัดอย่างนี้นะครับใบยาวๆอย่างเงี้ยเขาไม่รับนะครับ นี่เลยคือปัญหาเอ้าแล้วมันกองทั่วไปหมดเนี่ย แล้วจะให้ทำยังไงครับ คันถ้าพี่น้องปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ ไอตัวใบอ้อยมันก็จะทับถมกับตออ้อย สิ่งที่มันส่งผลตามมาก็คือว่าพอเวลาฝนมาน้ำมันก็จะมาท่วมและขังอยู่ที่ตออ้อยและประเด็นมันพอตออ้อยมันถูกน้ำขังมันก็จะกลายเป็นเชื้อราพี่น้องเห็นไหมครับตอนนี้ใบอ้อยก็เป็นเชื้อราแล้วจากการที่ตัดมาเนี่ยไม่กี่วันนี่นะครับใบอ้อยมันกลายเป็นเชื้อราแล้วหลังจากที่ตัด ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับก็จะเป็นอย่างนี้มันทับถมที่ตออ้อย พอมันทับถมที่ตออ้อยเวลาฝนมาหรือน้ำมาปั๊บเนี่ย ปรากฏว่า จะส่งผลทำให้ตออ้อยเน่าครับ นี่แหละครับคือปัญหาที่น่าหนักใจสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยครับวันนี้พี่น้องไม่ต้องกังวลใจแล้วเพราะเรามีจุลินทรีย์10 ดาวที่จะกำจัดและย่อยสลายใบอ้อยนี้นะครับนี่แหละครับ จุลินทรีย์หัวเชื้อเข้มข้นของ10 ดาวที่จะมาทำการย่อยสลายใบอ้อยใบอ้อยมันกองแบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจครับนี่เลย10 ดาวนะครับมาช่วยพี่น้องแล้วโดยเราใช้10 ดาวคู่กับดาวฟอสในการย่อยสลายนะครับดาวฟอสเนี่ยมันจะเป็นตัวเร่งในการย่อยสลายและมันจะไปดูดจับใบที่ใบอ้อย แล้วตัว10 ดาวนี้เราก็ฉีดลงไปตอนนี้เวลาฉีด10 ดาวพยายามฉีดรอบๆนะครับอย่าฉีดที่ตออ้อยนะครับเพราะว่าตออ้อยบางทีใบอ่อนๆมัน งอกขึ้นมามันจะส่งผลกระทบต่อใบอ่อนๆนะครับ แล้วก็เวลาเราฉีดเนี่ยเราก็ผสมนี่นะครับ1ซองใหญ่ต่อน้ำ200 ลิตรครับพอเราผสมเสร็จกวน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 ประมาณ10 นาทีเพื่อให้จุลินทรีย์มันตื่นตัวก่อนนะครับพอมันตื่นตัวเสร็จแล้วนะครับเราเอาดาวฟอสตัวนี้ครับดาวฟอสใส่ลงไป2ถ้วยตวงเห็นไหมที่ขวดจะมีถ้วยตวงแถมไปให้ใส่ลงไป2ถ้วยตวงต่อน้ำ200 ลิตรแล้วก็คนให้เข้ากันหลังจากนั้นเอาไปฉีดเลยครับพอฉีดแล้วฉีดให้รอบๆฉีดให้ชุ่มๆปรับหัวฉีดให้มันเป็นสายพุ่งนะครับฉีดหยาบให้มันไปเจอกับใบอ้อยนะครับแล้วก็มันจะทำให้ใบอ้อยนี่ค่อยๆย่อยสลายในลักษณะพฤติกรรมของการย่อยเนี่ยมันจะย่อยจากข้างล่าง ขึ้นมาข้างบนนะครับเหตุผลก็คือว่าใบอ้อยที่อยู่ข้างบนมันจะโดนแดด ข้างล่างไม่โดนจุลินทรีย์มันจะกินข้างล่างพอมันกินข้างล่างเสร็จนะครับ ใบอ้อยก็ค่อยๆยุบตัวนะครับยุบตัวลงแล้วค่อยๆย่อยสลายไปส่งผลทำให้ดินที่อยู่ข้างล่างอ่อนนุ่มรากของตออ้อยก็จะหากินได้ดีแล้วมันจะดึงปุ๋ยนะครับที่เป็น เราใช้และปุ๋ยตกค้างอยู่ดึงปุ๋ยขึ้นมาให้กับตออ้อยได้เอาไปใช้งานนะครับนี่แหละครับคือคุณสมบัติของ10ดาวนะครับร่วมกับดาวฟอสของดีสำหรับการย่อยสลายใบอ้อยสำหรับวันนี้แล้วก็พี่น้องไม่ต้องปวดหัวแล้วนะครับสำหรับในประเด็นของการที่เราไม่สามารถเผาใบอ้อยพี่น้องไม่ต้องไปไถทิ้งนะครับไม่ต้องไปเอาออกนะครับปล่อยให้มันคุมไว้แหละครับแล้วเราใช้10ดาวคู่กับดาวฟอสตัวนี้ในการย่อยสลาย
สำหรับซองสีแดงนี่ครับมีชื่อว่าดูโอ ซึ่งดูโอนี่คือหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นสำหรับใบก็คือปุ๋ยทางใบนั่นเองนะครับซองละ5กรัมนะครับซึ่ง5กรัมเนี่ยสามารถผสมน้ำได้200ลิตรใช้ได้ถึง5ไร่นะครับซึ่งก็จะทำให้ต้นอ้อยที่เราปลูกแล้วเนี่ย ขนาดความสูงประมาณ1ศอกเนี่ยนะครับแล้วเรานำดูโอไปฉีดจะทำให้หน่ออ้อยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วและก็แข็งแรงสำหรับพี่น้องที่ได้ฉีดดูโอปุ๋ยทางใบให้กับหน่ออ้อยนะครับและที่สำคัญในการฉีดดูโอนั้นเราจะต้องฉีดเป็นฝอยละเอียดนะครับเพื่อให้เกาะติดใบโดยการผสมกับดาวฟอสสารจับใบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
สำหรับพี่น้องนะครับที่ได้ดูคลิปนี้นะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับซื้อ10ดาว2ซองใหญ่แถมดูโอซองเล็กเป็นปุ๋ยทางใบให้1ซองแล้วก็มีดาวฟอส1ขวดนี่เลยครับชุดนี้เราบริการในราคาพิเศษสำหรับ FC ของผมนะครับก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยหรือจะโทรมาก็ได้นะครับแล้วเราก็จะมีบริการจัดส่งให้พี่น้องถึงบ้านและเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องได้ดูผมรีวิวสินค้า10ดาวและก็ดาวฟอสและก็ดูโอในการย่อยสลาย ใบอ้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และส่งต่อไปให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ยังหาทางไม่เจอยังเจอทางตันอยู่ได้เข้าใจว่าตอนนี้มีสินค้าสำหรับที่จะไปย่อยสลายใบอ้อยได้แล้วนะครับเอาละครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามในช่อง YouTube ProPipat ของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ